สวัสดีครับ เรื่องการเต้ากันของ ขิงขากหรือคางคกนะครับ EP 2ครับหมากำลังเฝ้าคือเก่า มันงง งง นอนงง งงแล้วก็น้องอีครับ เขาเจ้าอยู่กันจังไดครับ นี่ครับพูดล่ะ พูดล่ะเขาเจ้าโดดไปอีกแล้ว เขาเจ้าพากันเฮ็ดกันจังไดนี่ครับ ติดตามครับติดตาม ติดตามชีวิตเอ้ยออกแม่พี่โบ ติดตามชีวิตคางคกครับ มันเอากันทางใดนี่ครับอยากหูจักอยากหูใจเอ้ยพี่โบอย่าไปกวน โอ้ย นี่ติดตามว่า คางคกมันเอากันทางใดนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง มันเอากันทางใดนี่ครับ เพิ่งกะคักดูดิครับมันเอากันจังใดนี่ครับ พี่เบิ่งกันนะ พี่เบิ่งกันนะ มันเอาหำไปใส่อันนั้นของแม่ยิงได้ยังไงนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่มันเป็นจังไดครับ มันจัดกันจังไดครับ มันคือฆ่ากันอยู่ทั้งหลังนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ พี่โป้อย่ากวนสิ ไอ้หนูนี่ ครับ การสืบพันธุ์ของเขียงคากแปลกประหลาดดีครับพ่อแม่พี่น้อง บ่รู้ว่าสิ ดูได้จังไดว่า มันพากันเฮ็ดกันจังไดเด้อครับ หำของเขียงคากมันไปใส่กับ อิมุอิปิของ เขียงคากตัวเมียได้จังไดเด้อครับ พยายามอยู่ครับพยายามหาอยู่ครับ หาบ่ได้ครับโอ้พลิกครับพลิกแล้วพลิกแล้วเอาแล้วครับ พี่น้องข่อย โอ้ เขียงคากตัวนี้ โอ้ จัดกันโดนกับคนอีกครับ โอ้ เอาละครับเอาละ เอาสงสัยจะแล้วแล้วล่ะครับวันนี้ สำนีละเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง